สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อ ตกปลาวังปลาอินดี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ที่ผมได้มาแข่งที่นี่ วันนี้ก็มาแต่เช้าเนาะวันนี้ เริ่มแข่งตอนเก้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปจบที่ สิบหกสามสิบ นะครับ บ่ายสี่โมงครึ่ง วันนี้ผู้เข้าแข่งขันก็ยังไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเวลาเช้าอยู่เนาะ วันนี้เป็นแมตช์ปกติของทางบ่อนะครับ ซึ่ง เอ่อ เงินรางวัลสูงสุดก็ สองหมื่น บาทนะครับ นี้ตามที่ผมเข้าใจนะ เขามีการปรับราคาเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นี่ขึ้นไว้ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูผลงานกันครับ นี่ผมเพิ่งมาถึงนะครับ อุปกรณ์อะไรยัง ไม่ได้เซตเลยนะครับ ซื้อเหยื่อเข้ามา เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน วันนี้ผมลองมาเปลี่ยนใช้เอ็นที่ ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ แล้วก็ใช้รอกเบอร์ สามพัน เนาะ ส่วนคันเบ็ดก็เป็นคันใช้เป็นคันตกบึกครับ เพื่อ ความง่าย แก่การ control ปลาของผมในวันนี้ นะครับ ไม่อยากเล่นคันยาวมากนะครับ เวลาเกี่ยวเหยื่อมันค่อนข้างลำบาก เนื่องจากสถานที่มันคับแคบนะครับ วันนี้ได้เบอร์ หกสิบเจ็ด นี่ จะเป็นเลขนำโชคผมหรือเปล่าวันนี้
ปลาขึ้นช่างนะคะตัวนี้
ตัวแรกของผมวันนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะตัวเล็กครับ ตัวแรกมาแล้ว
ตัวนี้เกิน
เหยื่อที่สองเท่านั้นครับ การประเดิมครับตัวเล็ก มาแล้วครับตัวที่สองของวันนี้ เดี๋ยวดูครับมีน้ำหนักไหม โอ้โหน่าจะเล็กครับ มันดึง ไม่แรงนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กอีกแล้ว ตัวที่สองครับวันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวเราปล่อยไปครับตามหาไซส์ต่อ ท้ายตัวนะครับนะ กดแล้วนะ
ชอบสายตึงเลย
<laughs>
หมายเลขหนึ่งห้านะคะเป็นของทีมงานกระโห้ ตัวนี้จากงานกระโห้นะคะตัวนี้ ตัวนี้จะ สี่ หกนะคะของหมายเลขหนึ่งห้าจากงานกระโห้นะคะตัวนี้ ภายในจุดบันทึกหน้าไม่เสียไปน้ำหนัก หมายเลขสิบนะคะของทีมงานบรรดาไม้ไทย ปลาขึ้นช่างนะคะตัวนี้
ตัวนี้เริ่มมีน้ำหนักหน่อยครับ ดูสิ จะได้ไซส์ไหม
ตัวนี้ แปด สาม สองนะคะเป็นของหมายเลขห้าสิบนะคะเป็นของนางกล้วย เดี๋ยวไปผู้นำนะไม่ใส่ตัวน้ำหนักสูงสุด
ยังไม่ได้ไซส์อีกครับ
ตัวห้าหมายเลขห้าสองนะคะหนักหกจุดหกศูนย์ของนายเจี๊ยบได้หนึ่งใจ ด้านท้ายเป็นของหมายเลขสองเก้านะคะหนักหกจุดแปดสองของนางมะตาเหมือนกัน
ตัวอ้วนขึ้นมาหน่อยครับ
ตัวต่อไปของทีมงานน้องนัทนะหมายเลขสองหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ได้ไซส์ที่เราต้องการเนาะตัวนี้น่าจะประมาณสักสองโลได้ เดี๋ยวหากันต่อครับ วันนี้ปลากินดีเลยล่ะ
ตัวนี้สี่สี่สี่นะคะ
วันนี้ปลากินดีมากครับ แต่ว่าไซส์เรายังไม่ได้ครับ วันนี้ผมได้ปลา ตั้งแต่มาตกที่บ่อนี้ วันนี้ได้ปลามากที่สุดครับ แต่ว่า ไซส์มันไม่มีครับ
หมายเลขห้าศูนย์หนึ่งนะคะจากทีมงานแม่สมใจ สูตรใหม่มีไฮยาคอลลาเจน ผิวเด็กจริงไม่ตกตาลองเลย
เนี่ยครับ ไซส์เล็กอีกแล้ว
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักคิดหน้าคิดหลังดีไม่ว่า ถ้าเป็นลูกเป็นหลานของฉันเนี่ยนะฉันจะสั่งให้เก็บออกไปจากลูกไป
ปลาขึ้นช่างนะตัวนี้
ตัวนี้หกสามแปดนะคะ เป็นอะไร
ครับ มากินตอนหมดเวลาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
มีใครยังไม่ส่งบัตรอีกไหมคะ ตาช่างสี่ตัวปลานะคะ หมายเลข หกสามจากทีมงานมังกรแดง หกสามค่ะหกสาม
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับแมตช์การแข่งขันที่ <coughs> บ่อ เอ่อวังปลาอินดี้นะครับ ที่เอกชัยบางบอนวันนี้ทำผลงานได้ไม่ดีครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ปลาชั่งแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่วันนี้เป็นวันที่ที่ผมมาแข่งสามครั้งเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ปลากินดีที่สุดเลยนะครับ คือได้ปลาเยอะแต่ไซส์มันไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ การแข่งขันก็เป็นเช่นนี้ เดี๋ยวเอาไว้ แมตช์หน้านะครับ ผมจะมาแก้มือกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากช่องฟิกบีดีด้วยนะครับ